มาอุ่นไก่ก่อนนะคะ ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็ไม่ได้กินกัน แค่อุ่นแค่อุ่น อุ่นไก่แล้วก็มาตำน้ำจิ้มกันก่อนดีกว่าค่ะ เมื่อคืนไม่ได้ทำน้ำจิ้มไว้ เราจะตำน้ำจิ้มกันสักถ้วยเดียวนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นใช้กระเทียมแค่3 กลีบก็พอ อันนี้เป็นพริกนะคะ เราจะมาบอกสูตรเด็ด พริกกระเทียม ตำลงไปนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ขอหน่อยนึงนะคะ นิดเดียวพอ เพราะว่า ถ้วยนิดเดียวไม่จำเป็นต้องใส่เยอะนะคะ คนทำอร่อยกับข้าวอร่อยยังไงก็อร่อยทุกคน คนทำกับข้าวไม่อร่อยต่อให้เครื่องเยอะยังไงก็ไม่อร่อยค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ น้ำจิ้มไก่ ไก่ต้มน้ำปลาสูตรเด็ดนะคะ น้ำตาลเนี่ยมันเป็นเม็ด พอเราใส่กับพริกกระเทียมไปนี่มันจะตำ มันจะทำให้ พริกละเอียดเร็วขึ้น โอเค คราวนี้ก็ บีบมะนาวนะคะ ทุกคน เราจะเห็นว่าเราก็ทำกับข้าวอร่อย น้ำจิ้มเราก็รสจัดจัด แต่ทำไมมันไม่เหมือนกับ ที่ตลาด บางคนก็บอกว่าน้ำจิ้มที่ตลาดอร่อยมากเลย ทำไมเราก็ใส่มะนาวเยอะ แต่ทำไมมันไม่อร่อยเหมือนของเขา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ของย่าจะเด็ดกว่านั้นนะคะทุกคน เด็ดกว่าที่ เขาทำน้ำจิ้มกันเนาะ เอาละ พอแล้ว ทีนี้ นี่เป็นน้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ลงไปนิดนึง นิดหน่อยเท่านั้น อันแน่ นี่คืออะไร นี่เป็นน้ำปลาจาก ไก่ต้มน้ำปลานะคะทุกคน นี่เราก็เติม ตัวน้ำปลาไปอีกน้อยนึง ทำกับข้าวทุกครั้งอย่าคิดว่าตัวเองใส่แล้วมันโอเคแล้วไม่ใช่นะคะ ต้องชิมทุกครั้งนะคะ เราไม่ได้ตักตวงเหมือนกับ บริษัทที่เขาทำมากำหนดมา อันนู้นเท่านี้อันนี้เท่านั้น สำเร็จตัวไม่ใช่นะ ขอบอก อร่อยสุดๆ เสร็จแล้วเรียบร้อย คราวนี้ก็ อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องการแค่ถ้วยนิดเดียวไม่จำเป็นต้องทำอะไรเยอะแยะนะ อร่อยเวอร์ฟินเขาบอก นี่ น้ำจิ้มสูตรนี้นะคะ ลองไปทำกินกันดูได้เลยนะคะ นี่ นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นอะไรไหมความใหญ่ของไก่นะ ไก่ก็แพงมากเลยทุกคน เดี๋ยวก็มาสับไก่กันค่ะ ไปกินข้าวกัน เราจะมีใครใส่ใจเราไหม ปวดหัวกับเรื่องไฟจัง เมื่อไหร่จะมา นี่ ทำไมมันดูใหญ่บลึ้งบลัง อ๋อ นี่ ไอ้ยะ เธออย่าสิ โอเค เสร็จเรียบร้อย ไปค่ะกินข้าวกันนะคะทุกคน มาค่ะทุกคนกินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ก็มีไก่ต้มน้ำปลาฝีมือย่านะคะ มาค่ะทุกคนกินข้าวด้วยกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ